สำนักส่งเสริมและสนับสนุนอาหารปลอดภัย เราได้เข้ามารับผิดชอบในการดำเนินการในเรื่องของหน่วยเคลื่อนที่เพื่อความปลอดภัยด้านอาหาร หรือว่า Mobile Unit นะครับ เรามีทั้งหมด สิบสอง หน่วยที่จะทำหน้าที่ตรวจวิเคราะห์ อาหารให้มีความปลอดภัยตลอดจนเฝ้าระวัง ในปีหนึ่งๆเราจะตรวจอยู่ที่ประมาณถึง หนึ่งแสน ตัวอย่างต่อปีนะครับ เราตรวจในเรื่องของตัวสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพที่อยู่ในอาหาร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตรวจหาเชื้อจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อโรคที่ก่อโรคทางเดินอาหารนะครับ ซึ่งในส่วนนี้หน่วยทั้ง สิบสอง หน่วยแล้ว เรารับผิดชอบในแต่ละจังหวัดแต่ละเขต ซึ่งทำหน้าที่ในเรื่องของการตรวจวิเคราะห์แตกต่างกันไปนะครับในตามภูมิภาค
คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงจังหวัดที่มีครบทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและอาหารอร่อย ต้องยกให้จังหวัดเพชรบุรีเป็นที่หมายแรกในปีนี้เลยครับ เพราะล่าสุดยูเนสโกได้ประกาศให้จังหวัดเพชรบุรี เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องลงพื้นที่ไปติดตามการขับเคลื่อนของหน่วยงานต่างๆ ที่จะร่วมกันทำให้ของดีของอร่อยเมืองเพชรบุรีนั้น สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจไปพร้อมๆกับความปลอดภัยของผู้บริโภคครับ
มาตรการด้านอาหารก็คือใช้เรามีการสุ่มตรวจนะครับทางสาธารณสุขอำเภอก็จะมีทีมงาน โดยใช้มาตรฐาน Clean Food Good Taste ด้วยนะครับขับเคลื่อนโดยกลไกของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอนะครับพชอตัวเนี้ยเราก็จะไปสุ่มตรวจตามตลาดคือเรื่องตลาดปลอดภัยอาหารปลอดภัยอาหารไร้สารปนเปื้อนเนี่ยครับที่เราทำอยู่
อาหารที่เป็นอาหารสดเนี่ยในส่วนของสถานการณ์ในภาพรวมที่เราดูแลอยู่นะครับก็มีการตรวจนะครับตรวจในตลาดเช่นฟอร์มาลีนสารฟอกขาวนะครับแล้วก็สารเร่งเนื้อแดงเราตรวจไปแล้วประมาณสัก สามพันห้าร้อย ตัวอย่าง อย่างที่เพชรบุรีเราเนี่ยมีรถตรวจอาหารนะครับก็ในตลาดสดเนี่ยเราจะมีการจัดตั้งชมรมนะครับผู้ประกอบการร้านค้านะครับเราจะมีอาสาสมัครในการตรวจอาหารนะครับซึ่งจะมีการตรวจสอบทุกอาทิตย์
ในส่วนของ Mobile Unit เนี่ยเราก็จะเข้ามาช่วยในการตรวจสอบนะครับผลิตภัณฑ์ที่ขายในตลาดนะครับให้มีความปลอดภัยนะครับเป็นการตรวจสอบเฝ้าระวังก็เราพยายามจะควบคุมอย่างน้อยเนี่ยตลาดอย่างลักษณะตลาดแห่งนี้เนี่ย ก็ให้พยายามที่จะในต่อให้เป็นสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็ต้องพยายามตรวจสอบเป็นประจำนะครับเพื่อให้ขายอาหารที่ ปลอดภัยนะครับแล้วก็ปลอดสารปนเปื้อนครับ
สำนักงานทรัพย์สินได้ ร่วมมือกับสาธารณสุขจังหวัด ในการออกพื้นที่มาสุ่ม เอาตัวอย่างไปตรวจเพื่อหาสารปนเปื้อนเพื่อเป็นการเฝ้าระวังโรค ซึ่งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่เข้ามาซื้อของในตลาดในการตรวจสารปนเปื้อนอยู่เป็นประจำและต่อเนื่องอยู่ครับ